คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับช่องน้องมหาโรนะวันนี้ก็มาตามกับเกมใหม่นะครับผมนะชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกแล้วนะแต่ว่าก็รีบมาตามก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใกล้จะหมดเวลาบนแล้วทุกนะวันนี้ก็ต้องรีบกันนิดนึงนะครับผมใครที่สนใจนะอยากจะเข้าตัวกลุ่มเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์และที่ปักหมุดนะครับผมนะทุกนะไปเข้าเกมกันดีกว่า วันนี้มาแบบรีบจริงๆทุกคนคือรอตากันแตกเกมใหม่กันทั้งวันนะ ก็มาในรอบแบบอุ้ยเย็นๆใกล้จะดึกแล้วทุกคนก็คือตามมาตากันแตกกันมาเนาะ ทีแรกคิดว่าจะไม่มาแล้ววันนี้ผมก็เลยไม่ได้เข้ามาเช็คมาดูเลย สุดท้ายก็ยังโผล่มาอยู่นะก็เลยต้องมาจัดกันซะหน่อยนะสำหรับเกมนี้ <coughs> เดี๋ยวขอไปอ่านชื่อมันก่อนนะผมยังไม่รู้ชื่อเกมชื่ออะไรแล้วนะ ไป เริ่มกันที่เบ็ด5ก่อนตัวจงตัวจ่ายไม่ได้กดดูเลยทุกคนรีบนะคือเห็นมีคนเล่นแล้วแหละมีคนลงรีวิวละใน YouTube นะ แต่ว่ามันไม่เหมือนเรามาเล่นเองทุกคนเอ้ยอ๋อฟรีเกม3ตัวฟรีเกม3ตัวอันนี้คือเห็นกันละ เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าอารมณ์นี่คล้ายๆกับโรม่าเลยทุกคนนะ ไป แต่หน้ากระดานมันจะบีบเล็กอะไรขนาดนั้นนะพี่ หน้ากระดานจะเล็กไปหรือเปล่า <coughs> โอ้ย ต้องอัดเบ็ดหนักแล้วนะมาเกมใหม่ก็ต้องใส่เบ็ดหนักกันเลย อ่ะทุกคนเบ็ด10ผ่านไปแล้วนะผมขออัดเป็นเบ็ด30เลยนะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นจนแบบทุนหมดหรอกทุกคนนะก็จะเล่นกันแบบพอดีพอดีเนาะ เอาแบบพอดีพอดีแล้วกันเกมใหม่ก็อย่าใส่สุดขนาดนั้นเปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยดอกนี้345บาท มาก่อนละดอกแรก <coughs> ผมอาจจะแบบลุกลี้ลุกลนนิดนึงนะ ก็คือกลัวตามไม่ทันเนาะ คิดว่ามันจะไม่มาแล้วอ่ะคิดว่ามันจะไม่มาแล้วเกมนี้ก็ยังมีอยู่ ก็ยังมีมาอยู่ในรอบนี้ก็มาจัดกันเลย <coughs> มันเหมือนมันมีลางสังหรณ์นะบอกว่าเอ้ยให้เข้ามาเช็คตัวกลุ่มหน่อยอะไรเงี้ย เข้ามาดูหน่อยว่าเอ้ยว่ามีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่มาดูช้าไปนิดนึงนะใกล้จะหมดเวลา อาจจะไม่นิดเท่าไหร่ ไปค่อยๆไปแล้วนะเรียบร้อย scatter โผล่2 combo โล่งๆอย่างนี้เลยตัวคูณด้วยอารมณ์คล้ายๆกับไอ้นี่เหมือนกันนะ เขาเรียกว่าสาวเมย์ของเราเนาะ <coughs> ตัวคูณก็3 5ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ทุกคนนะผมไม่รู้เลยวันนี้เฮ้ยมีให้ซื้อฟรีนี่หว่า สักหน่อยไหมทุกคน <coughs> มาขนาดนี้แล้วก็ ขอฟรีสักรอบแล้วกันซื้อไปเลย เดี๋ยวเราเล่นจนหมดเวลาโบนัสเนี่ย เดี๋ยวมัน รอลุ้นแต่แบบเข้า free game ปกติ free game ธรรมชาติอย่างเงี้ยทุกคนนะ ก็หมดเวลาโบนัสเดี๋ยวมันอาจจะไม่เข้าให้ไงผมก็เลยอ่ะเลือกเป็นซื้อเลยแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยเราได้เห็น ก่อนที่เราจะไปนะครับผมนะเพราะผมเดาไม่ถูกเลยว่ามันจะเข้า free game หรือเปล่าตะกี้เหมือนมันลุ้นมาให้เข้าตั้งแต่แบบ 2-3 รอบแรกแล้วแต่ก็ไม่มีเงียบเฉยนะ ยังไงล่ะฮะจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โห ฟรีเกมซื้อไป300จ่าย36นะเลข3นำหน้าเหมือนกัน แต่หลักหน่วยเนี่ยมึงห่างกันมากนะ วันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ทุกคนนะ หมดอายุ <laughs> หมดอายุไม่มีเอฟเฟกต์กดเลยวันนี้ก็ เสียงภาคล้วนๆเงียบๆกันอย่างนี้แหละ ไปยังไงเปิดเทอร์โบแล้วกันทุกคน <coughs> หน้ากระดานไหลลงช้ามากตอนนี้ก็โดนไปจุกๆละประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะ แต่ที่จริงถ้าใครที่มาเล่นดีๆเนี่ยผมว่าเกมนี้มัน เดายากว่ะจะบอกว่าดีก็ตัวเองก็ยังไม่ได้ combo ดีๆเลยจะไปบอกว่าดีมันก็ไม่ใช่เนาะ เราก็พูดตามที่เราเห็นแล้วกันว่าตอนนี้เนี่ย แม่ง combo ไม่ออกซื้อ free game 300จ่าย30โคตรสุดจริง <coughs> มาแล้วเรียบร้อยยังไงคูณ5 combo เปี้ยงเข้าไป ขึ้นมาดิคูณ5ดิ นั่นแหละ1,000 กว่าบาทได้ละสวย กลับขึ้นมาเป็น 5,200 อะตอนนี้กำไรอยู่200 กว่าบาท <coughs> ใช้ได้อยู่ ถือว่าใช้ได้อ๋อตัวคูณมันมีอยู่3หลัก3ตัวทุกคน ก็คูณอะไรวะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันไหลไปแต่ผมเห็นหลักๆเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยคูณ3กับคูณ5เนี่ยออกบ่อยมาก น่าจะคูณ2หรือเปล่าทุกคนเมื่อกี้ แต่ว่า free game เนี่ยอ๋อ3ตัว3ตัวเนาะเข้า free game 10หมุนอะ อันนี้คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ5นะครับผม เป็นตัวคูณในหน้ากระดานของเกมนี้เนาะ แต่ free game เมื่อกี้ลืมโฟกัสตรงนะว่า free game มันค้างหรือเปล่าตัวคูณมันค้างหรือเปล่าเนาะ ใน free game ผมมัวแต่ดูตัวจ่ายอย่างเดียวเลยนะว่ามันจ่ายตัวอะไรแพงๆบ้างอะไรเงี้ย แต่วันนี้อาจจะเล่นแบบงงๆรีบๆนิดนึงแต่รู้ไว้เลยว่าตอนนี้ในเกมนี้เป็นเกมใหม่แล้วนะเกมใหม่เพิ่งเข้ามาเนาะ ก็ลองมาเล่นดูนะครับผม อีกหนึ่งเกมที่โอ้ย700 บาทมาแล้วว่ะ อีกหนึ่งเกมที่ผมอยากจะไปเล่นก็Safari Wild นะน้องเนาะ แต่มันนานแล้วนะเกมนี้นานแล้วน้องนะ ก็อาจจะไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ว่าประมาณโอ้ย2 อาทิตย์ได้แล้วมั้งผมเห็นเขารีวิวกันในYouTube เนาะ เกมใหม่นะครับผมก็อุ้ยได้เยอะอยู่นะแต่ละคนที่เล่นไปอะแต่เขาเล่นทุนแบบหนักกันมากอะทุกคน หนักแบบหนักจัดเลยอะ ไม่ได้แบบทุนแบบ1,000 2,000อะไรอย่างเงี้ยนะแบบเล่นกันเป็นหมื่นทุกคน โอ้โห <coughs> ถ้าไปจนสุดทางแล้วไม่มีคอมโบหรือ free game ออกเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อรอบสุดท้ายแล้วก็ พอกันก่อนนะครับผมนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือพยายามย้ำกดแบบ bet แต่ว่าไม่มาจริงๆถ้า bet 50ไม่มาเนี่ยสไตล์เราเลยนะครับผมถอย bet ไปเล่น30อันนี้คือเป็นปกติที่ผมเล่นบ่อยๆเนาะ ทุกคนซื้อ free game แล้วกันนะครับผม ก็คงจะสุดๆใจแล้วแหละกดย้ำขนาดนี้คือไม่ออกเลยทุกคนผมซื้อ free game เป็น bet 30แล้วกัน30แล้วกันนะครับผมก็โอ้โห เดี๋ยวไอเราก็ทีแรกคิดว่า1,500เดี๋ยวนะ2,200ถ้าซื้อไปนี่คือเกือบหมดตัวแล้วนะวัดใจเลยแล้วกัน เชื่อใจเกมใหม่ทุกคนโอ้ scatter แม่งให้มา3ตัวปกติว่ะ อย่างน้อย4ตัวเพิ่มหมุนก็ยังดีนะ <coughs> เปิดมาจ่ายมาแล้วเรียบร้อยยังไง30กว่าบาทโดนคูณ5เข้าไป3 5 15 150แค่เนี้ย ซื้อไป 2,000 นะใจเย็น โอ้โห <coughs> เออ <chuckles> 800แต่ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีทุกคนรอบสุดท้ายอะ จบสุดท้ายคือมันทำร้ายกันอย่างนี้อะคูณค้างอยู่ทุกคน ถือว่าโอเคตรงนี้ เอาไม่ค้างนี่หว่า อ๋อไม่มีตัวคูณบวกนี่คือมึงไม่คูณให้เลย 1,135 โอเคทุกคนนะก็ครึ่งๆเนาะ ซื้อไป 2,200 จ่าย 1,100 เยี่ยมจริงๆเกมนี้ทุกคนนะก็ยังไงเดี๋ยวผมตามอัตราการแตกกันมาทันเดี๋ยวผมมาเล่นให้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ ขอพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะดูตัวจงตัวจ่ายไม่ค่อยให้มาเท่าไหร่เนาะซื้อฟรีเกมก็แบบเกลือไป2รอบติดๆเลยนะครับผมก็ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ